สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท Thaimectech จำกัด ทางเราได้รับเชิญจากทาง MITSUBISHI ให้มาร่วมออกบูธในงาน MANUFACTURING EXPO สองพันยี่สิบสาม ที่เมกะบางนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ ตัวสินค้าที่เรานำมาร่วมออกบูธนะครับ ก็คือเจ้าตัว Eurobin Scale หน้าที่ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือการชั่งหาค่าน้ำหนักสินค้าที่อยู่ภายในตัวถังนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนะครับสามารถรับค่าน้ำหนักได้มากถึง สามร้อย กิโลกรัม โมเดลรุ่นนี้นะครับใช้หน้าจอทัชสกรีนในการ control เครื่อง ทางเราได้ออกแบบตัวโปรแกรมให้ใช้งานง่ายมากที่สุดและตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้ามากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวโปรแกรมกันดีกว่าครับ ในหน้านี้นะครับเป็นหน้าของเมนู Register ในเมนู Register นะครับจะแบ่งเป็นสองโหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ Register Bin และ Register Product เรามาดูในส่วนของ Register Bin กันก่อนนะครับ ในโหมดนี้ครับเป็นโหมดที่ทำหน้าที่ให้ตัวเครื่องรู้จักกับตัวถังแต่ละใบ และจำค่าน้ำหนักของถังนั้นๆนะครับ ในการ Register นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การเข็นถังใส่ในตัวเครื่อง และทำการกรอกชื่อของถัง เช่น ถังตัวที่ใส่กับเครื่องอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นถัง number เอ ศูนย์ หนึ่ง ผมก็จะกรอกในช่อง bin name ว่า เอ ศูนย์ หนึ่ง และทำการกดชั่ง เมื่อตัวเครื่องนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกด Register เพื่อ Import Data เข้าสู่ Memory ของเครื่องนะครับ แน่นอนว่าในส่วนนี้นะครับ เราสามารถกด Delete และ Edit ได้นะครับ ถ้าถังมีร้อยใบก็จำเป็นที่ต้อง Register ถังทั้งหมดร้อยใบนะครับ เพราะว่าถังแต่ละใบเนี่ยค่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ในส่วน Register Product ก็เช่นกันนะครับ เราจำเป็นที่ต้อง Register Product เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยรู้จัก Product แต่ละชนิดที่เรานำมาชั่งน้ำหนักนะครับ และนำไปใช้ในส่วนของ History การชั่งอีกด้วย อ่ะ มาดูในส่วนของหน้า Home กันบ้างนะครับ ในหน้านี้จะเป็นหน้าหลักที่เราใช้ในการชั่งน้ำหนัก การใช้งานของหน้านี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การที่เราเข็นถังที่บรรจุสินค้าเนี่ยมาใส่ในตัวเครื่อง จากนั้นนะครับให้เรา select product และ select bin ที่เรา register เอาไว้นะครับ แล้วทำการกดชั่ง ค่าน้ำหนักที่แสดงในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าน้ำหนักที่หักลบจากค่าน้ำหนักถังที่เรา register เอาไว้แล้วนะครับ ก็คือมันจะแสดงแต่ค่าน้ำหนักของ Product ที่อยู่ในถังนั่นเองนะครับ เมื่อตัวเครื่องนะครับทำการชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะ send data เข้าสู่ Windows History นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะบอกถึง History การชั่งตั้งแต่เราเริ่มเปิดเครื่องเลย นอกจากนี้นะครับทางเราได้ add หน้า Export มาให้ด้วยนะครับ เราสามารถกำหนด scope ของ Weight History ได้นะครับ เช่น เราสามารถเลือก Weight History ประจำวัน Weight History ประจำเดือน หรือ Weight History ประจำปีนะครับ แล้วทำการกด Export เพื่อนำไฟล์ ซี เอส วี เนี่ยไปใช้ในการทำค่าสถิติอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาด้านเครื่องจักรอุตสาหกรรมครบวงจรนะครับ ทางเรามีเครื่องจักรที่ช่วยลดต้นทุนในการผลิตของท่านอีกมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ